ทุกอย่างแค่เพียงชั่วคราวนะ ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไป เพื่อนที่ดีไม่ได้จำเป็นว่าเขาต้องมีนิสัยดีเขาอาจเป็นแค่เพื่อนนิสัยแย่ๆ ที่แคร์ความรู้สึกเรา บางอย่างสอนให้เราอดทนบางคนสอนให้เราจดจำ ระยะทางไม่ได้ทำให้คนเราห่างกันการเงียบใส่กันต่างหากที่ค่อยๆทำให้เราห่างกันเรื่อยๆ บางครั้งเราก็ต้องยอมเดินออกห่างจากบางสิ่ง เพื่อเข้าใจความจริงบางอย่าง ความสมบูรณ์แบบของชีวิตคือการยอมรับ และเข้าใจในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ อย่าทุกข์เพราะคำพูดของใครอย่าถอดใจ เพราะคำพูดของคน ถ้าคิดว่าเป็นอากาศก็ปล่อยไปแต่ถ้าคิดว่าเป็นลมหายใจก็รักษาไว้ดีๆ จะเอาอะไรมากมายกับชีวิตเหนื่อยก็หยุดพักใคร ไม่รักก็สร้างเขาแค่คนที่รักเรา และดีกับเราก็พอ ไม่ถูกใจก็ด่าถูกใจก็ชมนี่ละนะมนุษย์